โอเคครับทุกคน เราก็ได้อยู่ใน
น้ำกับพุง
EP 3 แล้วนะครับ อยู่ในเกม Apex เช่นเคย
เช่นเคย
โอเค
เช่นเคย
ก็อยู่กับคุณเตี๋ยคุณไก่ก็เหมือนเดิมอะครับ ก็แบบพวกโง่เล่นเกมโง่โง่
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้พวกโง่เนี่ยไม่ได้โง่ธรรมดานะครับ
พวกโง่มา
โง่โง่ได้ของแดงอะครับ
ใช่ครับ พวกโง่มากับดวง
เออเดี๋ยว เน้นคำว่าโง่เยอะจังว่าแบบ
<laughs> ก็เรามันเป็นแบบแก๊งเกรียนไงเพื่อน แก๊งเกรียนถือกำเนิด
อ่าฉลาดฉันนี้ ฉันแรกก็ได้กู
ฉันรักเธอไม่ได้เหรอ
ไม่รักอ่ะเพราะเธอไม่รักฉัน
เย็ดขี้โคตรเจ็บ
ถ้าเธอรักฉันจริงนะรหัสนั้นซื้อให้ฉันแล้วจริง
เย็ดกี้เหี้ย
ๆรหัสที่เปิดได้จริง
กะเจ้าของทองอย่างเดียวเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอ
คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลงคอ
โย
เฮ้ย เป็นกูนะไก่กูโอล่าได้ทันทีแล้วเพื่อน เย็ดกี้หยอกหยอกหยอก
จริงๆแบบโคตรโคตรรักอะไรเงี้ยกับเพื่อนอะ
จะตัดเพื่อนวางไป
โอ้โห โหแรงมาก
โอ้ดูดิครับ ดูดิครับทุกคน โอ
โคตรรักเพื่อนอะเอาจริง
้ ของทองไปเนี่ย
เอ้ย
ของแดง
เพื่อนจะลักขโมยรหัสกูช่วยด้วย
ของแดงเป็นเหตุสังเกตได้
กลายเป็นกูรักกูขโมยรหัสมันไปแล้วแต่ที่กูยังไม่ได้เลย
เฮ้ย เนี่ย
Phoenix Kit here. Let's nix that last part.
เอาไหม
อยากได้เนี่ย
เจอเลยเพื่อน
อยากได้คูณสามอ่ะขอเล่นธนูหน่อย
เล่นเอาไหมนี่ สีม่วงนี่ ชัดก่อใหญ่นี่
คืออะไรอ่ะ
ไม่เอาอย่าเอามันในกลัวเองก็ได้
เออ มึงก็ไม่เอาก็เอาเก็บไปดิ
เออ ปีบ้าวปีบ้าวปีบ้าวในนี่มีปีบ้าว
ลังพื้นเตา
ปีบ้าวปีบ้าว
มันพื้นดาวมาน้องเป้า
<laughs> ก็ผมเป็นคนใต้นะครับ แล้วก็เนี่ยพวกที่ผมเล่น
เอ้าใต้ไหนยังอ่ะเป้าใต้ไหนยังอ่ะ
มุกอะไรเนี่ย นี่มุกอะไรเนี่ย นี่มันมุกอะไรเนี่ย
นิ่มใช่ปะนิ่มใช่ปะเฮ้ยบ้านนี้มีคนรู้ไปแล้วอ่ะ
โอ้
มันเพิ่งบวกมาเนี่ย
โอ๊ย
เอามีคนโง่ครับทุกคน
กลายเป็นกูโง่ไปแล้ว
Wings out.
โอ้ดูดิเขาทิ้งกระสุนวอลแบบไม่จำเป็นนะครับ
ไปแก
มึงบอกเหี้ยไก่เลยเหี้ยไก่ไหม
เฮ้ยมีคนอยู่ซ้ายมีคนอยู่ซ้ายเข้ามาเข้ามามีคนอยู่ซ้าย
แป๊บนึงดิ มึงดูเลือดกูด้วยเพื่อน
ผมกันในบ้านให้ กันในบ้านให้กันในบ้านให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ในบ้านปลอดภัยผมเปิดสแกนมาแล้ว
โอเค ไก่ใจเย็นดิ
ไม่ใช่กู
แล้วทุกคนตอนนี้เราโดนล้อมนะครับ
ว่า
ไม่
Charging up my shields.
เราโดนล้อมเราโดนล้อมเราต้องกลับ
กลับไหมกลับไหม
ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
เข้านี้ปะ
ไปไหนนะโอเคไป
เข้าบ้านที่สูงกว่า เชี่ย มันตามมา
Wings up.
มันขึ้นชั้นบนหมดเลยนะ
โอ้ไม่บอกกูไอ้เอ้ย เกาะขาวเกาะขาวชั้นบนเกาะขาวชั้นบนเกาะขาวย้ำว่าเกาะขาว
เจอแล้วของเขา
เจ็บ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 
ชั้นบนเกาะแตกหมดแล้วสองตัวชั้นบนเกาะแตกหมดแล้วสองตัว
ล้ม
สวยเพื่อน
กำลังวิ่งไป
ล้ม
อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม
สวยเพื่อนสวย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  โอเคปั๊มคิวใหญ่เสร็จแล้ว
กูเอง
ล้างล้าง
เออ20แล้ว20แล้วสวย
สวย โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เหนื่อยเว้ยไม่ได้ยิงอะไรเลย ไอ้วัดมึงเร็วเกิน
<laughs> ความไวมันเป็นของปีศาจ
บอกกูลูกกิ้งพังเหี้ยตอแหล
และไม่เมาส์คือตัวคนตอนนี้เมาส์ผมแบบลูกกิ้งพังครับผมกดอะไรไม่ได้เลย ผมต้องกดรูทอย่างเดียวกด มันขึ้นอะไรผมก็ต้องกดรูทอย่างเดียวครับ
Just a sec. Healing up.
อ้าวเชี่ย
อยากได้ก่อเล็กจังเลยอ่ะมีใครใจดีไหมนะ
ก่อเล็กเหรอก่ออะไรเพื่อน เอามี
อ๋อก็บอกว่าเกาะเล็กไง
ก่อใหญ่ก็มีไม่เอาอะ
Hold up.
นี่นี่นี่เอาไป
Healing. Shield cell here.
ไม่เอานี่กระปุก
นี่
เกิน
เอาเกิน เคลียร์นี่ โอเคทุกคนเราเปิดมาอย่างสวยเลยอะครับ
มีฮิวเล็กปะ
มี
ยูเล็กเหรอ มีตรงนี้มีอันนึง
เอาเปล่าเอาเปล่า
อ่าอ่าอ่า ไม่มีสักอันเลยตอนนี้
ไปในต่อนี่
ไปเอาดอกไป
เข้ากลางเมืองไป
ฝั่งนู้นเหรอ
ไอ้ดอกเหรอ
Wings up.
ไปปะ
ไม่รู้ว่าได้หมดอ่ะ
ได้
วางแผนก่อนดีโอ้โหเล่นแบบเป็นหลักการหน่อยดีโอ้โหเราเล่นแบบโง่ๆมานานแล้วนะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่สไตล์เราว่ะวางแผน
เรื่องมีหลักการมันเป็นเรื่องของคนโหด
ใช่เราแบบต้องเล่นแบบคนโง่ๆเว้ย เล่นโง่ๆเกมโง่ๆ
ขอผมขอ ลั่น อยู่ไหนวะไอ้
Wings out.
นี่ไงเหี้ยไม่ต้องเอา
เครียดได้อะไรอ่ะ
ได้เกาะทองกูขี้ล้มบ่อยให้กูละ
Wings up.
ขอดองก็เฮียแล้ว
ไอโล่ทองอะโล่นอนทองอะ อุ้ยกระสุนไอ้มันแห้งมากเลยเนี่ย
อ๋อ มีเหรอ
ไม่สแกนไง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาชิบหายกันหมดหรอก
<laughs>
อยาก
คือแบบ
โหกระสุนเป็น
ได้เนี้ย ไปเฮาเอาไปหน่อยเทมโป
เอ้ามันยิงกูไม่โดนเลยว่ะ
Let's scope this quadrant out here. Half the squad's
เดี๋ยวแล้วมึงโอ้เดี๋ยวบอกว่ายิงไม่โดนไอ้วัด
มันยิงกูไม่โดนไงเพื่อน
Wings out.
เฮ้ยมันยิงกูไม่โดนยิงนะ
Wings up.
อยู่บ้านหลังไหนทุกคน
น่าจะหลังนี้เนาะ ใช่ปะ
บ้านหลังนั้นแหละใช่
เอ้า
เฮ้ยมันมีที่เสริม
แหกตาดูแหกตาดู เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว มีสองตี้มีสองตี้
Wings out.
ผมใช้ธนูยิงอยู่ กำลังเข้าไป
ห้า
เอาไอ้เหี้ยไก่ แม่งวางมาร์กกูไอ้สัส
Wings up.
เอามันอยู่ด้านนอกเพื่อน ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
Reloading.
แป๊บแป๊บ
Wings out. Fire.
อะไรเนี่ย
หมดหมดหมดตี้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  หมดหมดไหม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 
Reload.
หมดไม่ตัวนี้ยังตายเฉยๆยังไม่ได้อะไรมาก
ไม่ของกูหมดตี้แล้วตีนี้
มีคนมามีคนสแกนเรา
เนี่ยจำแพด
มึงมาเทเกาะก่อนมาเทเกาะก่อนมาเทเกาะกันก่อน
สามตัวสามตัวสามตัวมาอีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่ง
ไปเทเกาะก่อนไก่ไก่เทเกาะด้านบนเกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง
ข้างนอกไม่รู้กี่ตัวข้างนอกไม่รู้กี่ตัว
เกาะมกไม่มีเกาะ
เทแล้วก็ปั๊มก่อนเร็ว
เกาะฟ้าเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยข้างนอกหนึ่งตัวเร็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 ว
ไม่ได้เพื่อนแป๊บนึง
โอเคกูชุบตัวเองอยู่กันกูให้ดีกันกูให้ดี
อุ้ย โอ้ ตัวนี้เหลือไม่กี่นัดเอง
Reload.
โอ้ กูพยายามแล้วนะ
Recharging shields.
โอ้สามสี่ตี้ดู
ถอยก่อนได้ไหมนี่
กูช่วยจำทำไมกูตายก่อนจำวะ
โอ้ กูมีก่อนนี่ไง ก่อทอง
โอเคได้ไปอีกหนึ่ง
Good night. That entire squad's gone bye-bye.
ช่วยด้วย
มีไหมจำ
ข้างล่างเต็มเลยสองตัว
finish ไปแล้วอะ finish จำไปแล้ว
finish ไปแล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลย
Wings out.
<laughs> การต่อยระดับขั้น
สเปคว่า
ทำไมต้องเคาะวะไม่เข้าใจกดค้างดิ
เอาเคาะมันไปยาวไงเพื่อน มึงเก็บยังนี่เก็บมายังนี่
ยังเก็บใคร
Rings far. Minute
ยัง
เขาตายกันหมดสองคน
left. Fine, die.
รอก่อนได้ ไหม
You win. Speed is life, whatever.
ได้ดิ
ดูเวลาด้วยนะ
โอเคเพื่อน รอแป๊บ
One sec. Healing up.
เฮ้ยมีใจ
ได้ปั๊มยาใหญ่ด้วยนะ
มียาใหญ่เยอะเว้ย
Seconds and rings far. I've been in worse scrapes.
Wings up.
สองตัว ลาก่อนวัด แม่นโคตรเลยแม่นโคตรเลย
แม่นแม่นสุดๆ โอเค ทุกคนก็เจอกันใน EP หน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันครับผมบ๊ายบาย
ไป